ตำรวจหนุ่มโพสต์เล่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเผยเคล็ดลับจับเงินล้านได้ภายในอายุ ยี่สิบสี่ ปีกว่าจะมีวันนี้ต้องทำอะไรมาบ้างกลายเป็นคอนเทนต์สุดฮือฮาบนโลกออนไลน์หลังจากผู้ใช้ TikTok บัญชีทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งชื่อว่าหมู่แต้มมีการทำคอนเทนต์เรื่องชีวิตจริงยิ่งกว่าละครจากตำรวจน้อยมุ่งสู่รายได้หนึ่งร้อยล้าน โดยได้มีการลงรูปประกอบเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแม่รับจ้างตัดผ้ากว่าจะได้เงินแต่ละบาทก็แสนลำบากกระทั่งหมู่แต้มเรียนจบม สาม เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อชีวิตว่าจะเลือกเรียนอะไรต่อระหว่างเรียนสายสามัญสายอาชีพหรืออื่นๆสุดท้ายเลือกเรียนสายอาชีพที่ช่างกลอุดรเรียนไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วยจนเพื่อนๆต่างยอมรับและโหวตให้เป็นรองเดือนของโรงเรียนเมื่อเรียนจบปวชชีวิตก็มาถึงทางแยกอีกครั้งหมู่แต้มเลือกเรียนปวสพร้อมกับทำงานรับจ้างซักผ้าส่งตัวเองเรียนไปด้วยคนที่ออกเงินลงทุนให้ก็คือคอคุณแม่ส่วนเวลาว่างในตอนเย็นก็ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านหมูกระทะ
ชีวิตของการเรียนปวสก็ยังคงเป็นที่รักของเพื่อนๆเช่นเดิม และได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด เป็นเดือนกระทั่งเรียนจบปวสทางแยกของชีวิตก็กลับมาอีกครั้งครั้งนี้หนักมาก เพราะไม่มีเงินเรียนต่อมหาวิทยาลัยชีวิตจึงเหลือสามทางเลือกได้แก่หนึ่ง ทำงานโรงงานสอง ทำงานต่างประเทศสาม สอบตำรวจด้วยความไม่อยากห่างไกลบ้าน จึงเลือกสอบตำรวจสอบไปสามครั้งแรกไม่ผ่านมาผ่านการสอบตชดในครั้งที่สี่ใช้เวลาจากการสอบครั้งแรกจนถึงครั้งที่สี่เป็นเวลาห้าปีเมื่อได้เรียนตำรวจครั้งแรกที่กลับบ้านก็กราบเท้าพ่อแม่ทันทีทำเอาพ่อแม่ร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจพอเรียนจบก็ออกฝึกงานที่สภ.เมืองอุดรธานีบ้านเกิดพอเรียนจบก็เลือกบรรจุที่กรุงเทพการมากรุงเทพทำให้เปิดหูเปิดตาที่นี่มีแต่คนรวยมีแต่รถสวยๆจึงหาวิธีรวยบ้างเช่นทำงานเฝ้าร้านทองในวันหยุดราชการการรักษาความปลอดภัยนอกเวลาราชการขายลอตเตอรี่ขายเหล้าเบียร์ปล่อยเช่าพระ รับจ้างถ่ายละครจนในที่สุดก็มีเงินล้านภายในอายุ ยี่สิบสี่ ปี หลังจากนั้นก็ทำอาชีพขายของออนไลน์ไปด้วยแพ็คของกันตีสามถึงสี่ทุกวันจนสามารถถอยรถเบนซ์ป้ายแดงได้หนึ่งคันเป็นความฝันที่ไม่เคยคิดว่าจะได้จากเดิม ที่ได้แค่ยืนมอง ซึ่งธุรกิจพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากขายของออนไลน์ธรรมดาก็มีแบรนด์สบู่เป็นของตัวเองและได้จับมือกับโรงงานอันดับหนึ่งของประเทศพร้อมลงภาพถ่ายรูปหมู่ก็มีการถ่ายรูปกับอาภาพรนครสวรรค์นักร้องชื่อดัง